สวัสดีค่ะทุกคน น้องเพิ่งหายจากการเป็นโควิด วันนี้ก็เลยจะมาฟื้นฟูร่างกายโดยการเหยียดยืดกล้ามเนื้อนะคะ โดยเฉพาะแฮมสตริง ยกสองแขนประสานมือยืดลำตัวมาวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ ยืดลำตัวมองขึ้น คลายมือ ประสานมือด้านหลัง บีบสะบัก คลายมือค่ะ กางแขนออกไป วางมือขวาลงที่พื้น ยืดลำตัวด้านซ้าย เอนตัวลงไปทางด้านขวา เราจะวอร์มร่างกายกันสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ แล้วค่อยไปยืด ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ วางมือซ้ายลงกับพื้น ยืดลำตัวด้านขวา แล้วเอนตัวลงไปทางด้านซ้าย ตอนนี้ตัวตึงมากเลย กลับมาตรงกลาง บิดลำตัว มือขวาวางไว้ที่พื้นด้านหลังนะคะ ค่อยๆบิดตัว กลับมาตรงกลาง บิดไปทางด้านซ้าย วางมือซ้ายไว้ที่พื้น เขม่าท้องแล้วบิดลำตัว กลับมาตรงกลางค่ะ นั่งเหยียดขาออกมาขยับขานะคะ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้องอเข่าขวาชิดอก แล้วงอเข่าซ้าย สลับนะคะไปเรื่อยๆ ประมาณสามรอบ อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อขาเราไม่ตึงเกินไปเวลาที่เราจะทำท่ายืดนะคะ วันนี้เราจะเน้นยืดขาอ่ะกลับมาค่ะ นั่งให้หลังตรง แล้วเหยียดสองแขนขึ้นยืดลำตัว ค่อยๆโน้มตัวมาด้านหน้ามือจับเท้า เราทำเคลื่อนไหวก่อนนะคะ คลายนะคะ ยกสองแขนขึ้นอีกครั้ง แล้วค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้าค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมา ยกสองแขนขึ้น ยืดลำตัวไว้ คราวนี้กดสะโพกแล้วยืดหลังออกค่ะ มือจับเท้ามองไปทางด้านหน้า เราจะค้างอยู่ในท่านะคะ อาจจะมีการขยับไปขยับมาได้นะคะ จากนั้นให้พยายามอยู่ให้นิ่ง ในท่าแรกเนี้ยมันอาจจะมีความตึงอย่างมาก ไม่เป็นไรค่ะ เราจะค่อยๆยืดไปเรื่อยๆ ทีละท่าทีละท่า ให้เราอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ปล่อยลมหายใจให้สบาย จากนั้นยกตัวกลับขึ้นมา เหยียดสองแขนขึ้น วางมือด้านหลังค่ะ ชันเข่า แล้วยกลำตัวขึ้นให้ขนานพื้นเพื่อเป็นการคลายหลัง แล้ววางสะโพกลง จากนั้นเหยียดขาซ้ายนะคะ แล้วงอเข่าขวา เอาฝ่าเท้าอยู่ด้านใน โน้มตัวพับลงค่ะ มือจะจับเท้าหรือมือวางที่พื้นก็ได้ ค่อยๆพับลำตัว ให้จัดให้หัวไหล่สองข้างนะคะ เสมอกัน ถ้าศีรษะถึงเข่า head to knee ค่อยๆพับลำตัวก้มลงไปค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ สลับข้าง งอเข่าซ้าย ฝ่าเท้าอยู่ด้านในต้นขาขวา นั่งให้หลังตรงแล้วยืดตัว ค่อยๆโน้มตัวลง มือจับเท้า ค่อยๆพับตัวแล้วก้ม เราจะค่อยๆยืดนะคะ ไม่พยายามรีบร้อน ค่อยๆให้ร่างกายค่อยๆทำงาน แล้วก็ปล่อยลึกลงไปทีละนิดทีละนิด เราจะต้องสังเกตตัวเราเองให้เยอะๆ อ่านร่างกายของเรานะคะ ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เรานั่งเหยียดขาออก ยกสองแขนขึ้นไปคลายเอวค่ะ บิดลำตัว วางมือนะคะ แล้วเอี้ยวตัวก้มแล้วไปทางด้านซ้าย ยกตัวกลับมาตรงกลางค่ะ จากนั้นลุกขึ้นยืนนะคะ เอามือแตะที่หน้าแข้งยืดหลังเหยียดออกไปด้านหน้าค่ะ ค่อยๆพับลำตัว ก้มลงมือสอดเข้าไปใต้ฝ่าเท้า เหยียบให้ชิดถึงข้อมือนะคะ กดเท้านะคะลงไปให้หลังมือเรากดลงไปกับพื้น ค่อยๆดึงลำตัวลงไปด้านล่าง ค่อยๆยืดขาของเรา ผลักสะโพกดันขึ้นไปทางด้านบน แล้วผ่อนคลายลมหายใจค่ะ คลายค่ะ ยืดอกยืดหลังมองไปด้านหน้า จากนั้นนั่งลงนะคะ สควอต พนมมือไว้ระหว่างอก เอาศอกดันกับเข่า แล้วค่อยๆยืดลำตัว จากนั้นค่อยๆขยับเท้าออกให้กว้างค่ะ ยืดหลังก่อน มองไปทางด้านหน้า พร้อมแล้วค่อยๆพับลำตัวลงค่ะ ถอยมือเข้าไปด้านใน งอข้อศอก ค่อยๆลดศีรษะลงไปหาพื้น เท้าเรากดไว้ให้แน่นนะคะ แล้วค่อยๆยืดขายืดสะโพกขึ้น พับตัวลง ดูความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับกล้ามเนื้อในจุดต่างๆนะคะ ที่เรารู้สึกมากที่สุดให้เราสังเกตคลายค่ะ ขยับมือออกมา จากนั้นขยับเท้าเข้าหากันค่ะ มือแตะหน้าแข้งยืดอกยืดหลัง แล้วยกตัวขึ้น ขยับเท้าซ้ายถอยไปด้านหลังนะคะ เท้าขวามาด้านหน้ายืดลำตัวยกสองแขนขึ้น แล้วค่อยๆพับลำตัวเอามือวางลงไปค่ะ ค่อยๆเหยียดขาทั้งสองข้าง เท้าเราต้องมีความมั่นคงนะคะ กดแนบลงไปกับพื้น น่องซ้ายเราผลักไปทางด้านหลังแล้วค่อยๆยกตัวค่ะ ก้าวเท้าซ้ายกลับมาแล้วยืนขึ้น สลับข้างนะคะ ถอยเท้าขวา จัดลำตัวสะโพกให้ตรงก่อนนะคะ แล้วยืดไว้ ยกสองแขนขึ้น ค่อยๆพับ วางมือลงไปนะคะ ยืดหลังก่อน จัดระเบียบร่างกายแล้วหายใจออกเราค่อยๆพับลำตัวลง ลงได้เท่าไหนไม่ใช่สิ่งสำคัญ ให้เราค่อยๆไปแล้วก็สังเกตนะคะ รับรู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเวลาที่เราอยู่ในท่า เราจะต้องฟังร่างกายของเรานะคะ รับรู้และทำความเข้าใจว่าร่างกายเรานั้นกำลังสื่อสารอะไร จากนั้นก้าวเท้ากลับไปด้านหลัง Downward Facing Dog วันนี้เราต้องการที่จะยืดนะคะร่างกายแบบสบายๆ ค่อยเป็นค่อยไป โดยเน้นที่การยืดแฮมสตริง เท้าขวาก้าวมาด้านหน้าแล้ววางเข่าซ้ายลง มือเราวางประคองไว้กับพื้น ค่อยๆทิ้งต้นขาซ้ายนะคะ กดลงมาแล้วมองไปด้านหน้าค่ะ ค่อยๆดึงสะโพกถอยกลับไปนะคะ แล้วเหยียดขาขวากระดกเท้า เอาส้นเท้าของเราเนี่ยกดกับพื้นไว้ ค่อยๆเหยียดขาแล้วก็พับตัวก้มลงไปแต่ละคนก็มีความตึงมากน้อยต่างกันนะคะ จากนั้นค่อยๆยกตัวยืนกลับขึ้นมาค่ะ ไปทริโคณาสนะลดมือขวาวางลงค่ะ แล้วค่อยๆเหยียดขา เท้ากดไว้มั่นคงแล้ว ยกแขนซ้ายขึ้น พยายามยืดลำตัวนะคะ ยาวๆไปทางขาขวาเมื่อเราอยู่ในท่าให้เราหายใจแล้วก็รีแลกซ์ใบหน้า ดวงตา วางมือลงค่ะ ก้าวเท้ากลับไป Downward Dog ก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า วางเข่าขวาลง อยู่ในท่า Crescent Moon Lunge ก่อนนะคะ ค่อยๆยืด ขาขวาเราจะต้องเหยียดแล้วก็กดต้นขาลงมาค่ะ เราไม่ยกสะโพกขึ้นมานะคะ จากนั้นค่อยๆเหยียดขาซ้าย ดึงสะโพกกลับไปให้สะโพกตรง กดส้นเท้าตั้งไว้แล้วค่อยๆยืด พับตัวลงค่ะ คลายค่ะ ยกตัวขึ้น ยืนขึ้นนะคะ จัดสมดุลให้ดี แล้วยืดลำตัวไปทางขาซ้ายลดมือลงค่ะ มือขวาเราเกาะสะโพกไว้ก่อนก็ได้ แล้วเปิดลำตัวด้านขวา แล้วค่อยๆยกแขนขวาขึ้น อุทิตาทริโคนาสนะ หรือว่า Extended Triangle Pose วางมือลงค่ะ ก้าวเท้ากลับไป Downward Facing Dog จากนั้นนะคะ ค่อยๆ เหยียดขาซ้ายออกไปค่ะ ลดสะโพกลง ลดสะโพกขวาลงนะคะ สกันดาสนะ มือประคองไว้ที่พื้นนะคะ หรือจะยกมือพนมไว้ระหว่างอก แล้วใช้ศอกขวาดันเข่าขวาไว้ พยายามยืดอก ยืดลำตัว ส้นเท้าขวาเรากดลงไปกับพื้นนะคะ พยายามไม่ยกลอยขึ้นมา ถ้าเกิดทรงตัวยังไม่ได้เราเอามือประคองไว้นะคะ สลับข้าง เหยียดขาขวาออกไปทางด้านข้างค่ะ งอเข่าซ้ายแล้วลดสะโพกลง พนมมือ หรือมือวางไว้กับพื้น เลือกเอานะคะ ออปชันที่เราจะสามารถอยู่ในท่าได้ คลายค่ะ ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา แล้วนั่งลงค่ะ โอเค นั่งกางขานะคะ ขยับขากาง ขยับนิดนึง รู้สึกว่าบางที เอ่อ กล้ามเนื้อมันเป็นตะคริวนิดนึงนะคะ อ่ะ พยายามจัดท่านั่งเราให้สบายก่อน แล้วยืดลำตัวไว้ วางมือมาข้างหน้าค่ะ ค่อยๆโน้มลำตัวยืดออกมาข้างหน้า วางศอกลงกับพื้น มองไปด้านหน้านะคะ พยายามที่จะค่อยๆลงไปช้าๆ ท่านี้นะคะ บางคนก็อาจจะตึงตรงช่วงเส้นตรงหัวเข่านะคะ หรือบางทีก็ตรงโคนต้นขาด้านใน เพราะมันจะยืดตรงกล้ามเนื้อตรงขาหนีบด้วยนะคะยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆขยับตัวมาค่ะ นอนหงายลงไป กอดเข่าก่อนนะคะ ขยับไปขยับมา นี่เรามาคลายแล้วนะคะ ค่อยๆยกเท้าข้ามศีรษะไปในท่าคันไถ Proud Pose พี่ พี่ฮาร์ดนะคะ ตกใจ อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะคลายกล้ามเนื้อนะคะ ตรงช่วงหลัง แล้วก็ตรงบ่าไหล่เรานะคะจากนั้นงอเข่าค่อยๆวางหลังลง วางสะโพก วางเบาๆนะ แล้ววางเท้าลงขยับเท้ามาใกล้กับสะโพกค่ะ เท้ากดพื้นแล้วก็ค่อยๆยกสะโพกลอยหลัง ลอยขึ้นมา แล้วยืดหน้าขาเข่าไปทางปลายเท้า ไม่ลืมผ่อนคลายใบหน้านะคะ ไม่เกร็งค่อยๆวางลง แล้วงอเข่านะคะ ไขว้ขาขวาไปบนขาซ้ายค่ะ นอนบิด ลดเข่าลงไปฝั่งซ้าย หันหน้าไปทางด้านขวา คลายความปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็จัดปรับสมดุล วางเท้าลงค่ะ สลับข้าง ยกขาซ้ายไขว้นะคะ ไปบนขาขวา แล้วเอามือขวากดเข่าซ้ายลงไป หันหน้ามาทางด้านซ้าย คลายค่ะ วางเท้านะคะ จัดระเบียบร่างกายดีๆ ค่อยๆเหยียดแขน แล้วก็เหยียดขา นอนพักนะคะ ผ่อนคลายให้สบายๆ วันนี้เราก็มาเหยียดยืดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของขาที่มีความตึงจากกล้ามเนื้อนะคะ ที่เราไม่ได้ออกกำลังกายมานาน แล้วก็เกิดจากความไม่สบายเนี่ย ทำให้กล้ามเนื้อเราจะตึงมาก ก็มาผ่อนคลายสบายๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ